คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรในโลกนี้นะเงินมันหายไปไหนอ่ะเงินมันออกไปนอกโลกอ่ะหรืออะไรหรือคุณเอาเงินนั้นไปฝังดินคุณไว้คุณรู้ไหมว่าในทุกวิกฤตมีคนรวยขึ้นเพราะเงินมันอยู่ที่เดิมมันแค่ย้ายเจ้าของคนที่บอกว่ามีวิกฤตคือเงินจากคนนั้นอ่ะมันย้ายไปสู่อีกคนหนึ่งแล้วเงินอันนั้นอ่ะมันก็แค่ย้ายที่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีวิกฤตมันมีคนที่ชนะอยู่ในนั้นออนไลน์เลยเป็นแบบนี้คือไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงคนต้องซื้อของอยู่ดีป่ะคนต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ดีป่ะใช้น้อยใช้มากอีกเรื่องคนได้น้อยก็ใช้น้อยแต่มันก็จะมีคนได้เยอะที่ใช้เยอะแต่ออนไลน์เนี่ยคือมันไปหาคนทุกที่ทุกหย่อมย่าเพราะมันไม่มีข้อจำกัดเรื่องทำเลคุณไม่ต้องขับรถออกไปคุณอยู่หน้าจอสมมุติว่าเจอวิกฤตเหมือนโควิดคนไม่ออกไปไหนก็ดูโทรศัพท์อยู่ดีออนไลน์มันเลยอยู่ทุกที่ในโลกและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำออนไลน์รอดทุกวิกฤตหลักคิดที่สำคัญของการทำธุรกิจออนไลน์นะจริงๆง่ายมากสำหรับออนไลน์นี่หน่อยให้สองอย่างคือหนึ่งเร็วสองคุณภาพต้องพัฒนาเรื่อยๆถ้าคุณเร็วอย่างเดียวแต่คุณภาพคุณแย่ลงคนก็เปลี่ยนเจ้าเพราะออนไลน์เนี่ยมันมีคู่แข่งกันตลอดเวลาบางคนบอกก็เพราะอย่างนี้แหละครูถึงไม่อยากทำออนไลน์เพราะมันแข่งกันตลอดเวลาแล้วนี่หน่อยถามหน่อยต่อให้คุณนั่งเฉยๆอ่ะคุณก็เหมือนแข่งตลอดเวลาอยู่ดีเพราะมันมีคนทำที่มันดีขึ้นเรื่อยๆบางคนบอกไปเรื่องนั้นอีกว่าก็เห็นไหมครูโลกมันแข่งกันทุกเวลาจำไว้เลยนะเพราะโลกมันแข่งกันโลกถึงพัฒนาเพราะโลกมันแข่งกันเราถึงมีการแพทย์ที่ดีเพราะโลกมันแข่งกันเราถึงผ่านทุกวิกฤตมาได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะชนะในทุกเกมคือหนึ่งคุณต้องเร็วสองคุณภาพคุณต้องพัฒนาตลอดและนั่นแหละไม่ต้องไปคิดว่าคุณแข่งกับใครเสียเวลาแข่งกับตัวเองในทุกวันทำให้คุณดีขึ้นกว่าเดิมแค่นี้คุณก็รอดแล้วไม่ว่ายุคไหนคุณรู้ไหมนิดหน่อยทำออนไลน์มาหกปีไม่มีวันไหนที่หน่อยเหมือนเดิมนิดหน่อยหาอะไรทำใหม่ตลอดนิดหน่อยอ่านหนังสือเพิ่มความรู้ตลอดนิดหน่อยหาศักยภาพตัวเองใหม่ๆตลอดรีดขีดจำกัดตัวเองที่นิดหน่อยฝึกตัวเองตลอดออกกำลังกายนู่นนี่นั่นฝึกเพื่อให้ตัวเองสร้างสรรค์ได้มากขึ้นทำได้มากกว่าเดิมนิดหน่อยไม่ได้มานั่งบอกว่าฉันพอแค่นี้ฉันทำไม่ได้คุณก็ต้องอยู่ที่เดิมแต่ในขณะที่คุณอยู่ที่เดิมทุกคนเดินหน้าต่อแปลว่าอะไรคุณก็แค่ถูกโลกนี้ทิ้งไว้ข้างหลัง แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่หน่อยจะบอกคุณก็คือจำไว้ว่าถ้าคุณเร็วและคุณพัฒนายังไงคุณก็วินแล้วตัวคุณโตขึ้นด้วยคุณไม่มีทางที่จะภูมิใจในตัวเองถ้าเห็นตัวเองอยู่ที่เดิมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ได้โหดร้ายทุกอย่างแข่งขันกันเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่ดีกว่าเดิมแล้วเราจะพัฒนาขึ้นตามโลกของเรา